สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบจำนวนที่ไม่มีการกระจายกันนะครับ อันดับแรกมารู้จักวิธีการก่อนนะครับ สำหรับการลบจำนวนนับในแนวตั้งนะครับทำได้โดยเขียนตัวเลขให้หลักเดียวกันอยู่ตรงกัน แล้วหาผลลบทีละหลัก โดยเริ่มจากหลักที่อยู่ขวาสุดก่อนนะครับ แล้วจึงนำจำนวนที่เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่เป็นตัวลบนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นักเรียนชั้น ป สี่ ทั่วประเทศมี เก้าแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเก้า คน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มี แปดแสนสี่พันสี่ร้อยสิบเก้า คน จำนวนนักเรียนชั้น ป สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่างกันกี่คน จากการอ่านโจทย์นะครับ เราก็จะได้ว่าจำนวนนี้คือตัวตั้งนะครับ ส่วนจำนวนนี้คือตัวลบนะครับ อันดับแรกเขียนตัวตั้งลงไปก่อนครับ ตัวตั้งคือ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับ เขียนตัวลบลงไปครับ ตัวลบคือ แปดแสนสี่พันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับ โจทย์ให้หาผลต่างนะครับ เพราะถามว่าต่างกันกี่คน เราจึงหาผลต่างได้โดยวิธีลบนั่นเองครับ ทีนี้เราก็ลบกันทีละหลักนะครับ โดยเริ่มจากหลักที่อยู่ขวาสุดก่อนนั่นก็คือหลักหน่วยนะครับ เก้าหน่วยลบเก้าหน่วยเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือศูนย์หน่วยนั่นเองครับ ต่อไปหลักสิบนะครับ หนึ่งสิบลบหนึ่งสิบเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือศูนย์สิบนะครับ ต่อไปหลักร้อย สี่ร้อยลบสี่ร้อยเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือศูนย์ร้อยนะครับ ต่อไปหลักพัน ห้าพันลบสี่พันเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ หนึ่งพันนะครับ ต่อไป ห้าหมื่นลบศูนย์หมื่นเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ห้าหมื่นนะครับ แล้วก็หลักแสน เก้าแสนลบแปดแสนเหลือกี่แสนครับ หนึ่งแสนครับ ถูกต้องนะครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถหาคำตอบได้แล้วว่าจำนวนนักเรียนชั้น ป สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่างกัน หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คนนั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักเรียนชายระดับชั้นประถมศึกษาทั่วประเทศ สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน ซึ่งมากกว่านักเรียนหญิง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อย คน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักเรียนหญิงระดับประถมศึกษาทั่วประเทศกี่คน นะครับ จากการอ่านโจทย์เราก็จะได้ว่า สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นตัวตั้งนะครับ ส่วน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อย คือตัวลบนะครับ อันดับแรกเขียนตัวตั้งลงไปครับ ตัวตั้งคือ สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ อันดับต่อไปเขียนตัวลบนะครับ ซึ่งตัวลบคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อย นั่นเองครับ โดยวิธีการหาคำตอบในข้อนี้เราจะหาได้โดยการลบนั่นเองครับ โดยเริ่มลบทีละหลัก โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับ สามหน่วยลบศูนย์หน่วย เหลือเท่าไหร่ครับ ก็เหลือสามหน่วยเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปดูหลักสิบครับ เจ็ดสิบลบศูนย์สิบ ก็เหลือเจ็ดสิบเท่าเดิมครับ ต่อไปหลักร้อยคือ ห้าร้อยลบสามร้อย เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสองร้อยนั่นเองครับ ต่อไป ศูนย์พัน ลบศูนย์พัน ก็เหลือศูนย์เหมือนเดิมครับ ต่อไปหลักหมื่นคือ หนึ่งหมื่น ลบหนึ่งหมื่น ก็เหลือศูนย์หมื่นครับ ต่อไปหลักแสนคือ ห้าแสน ลบหนึ่งแสน ก็เหลือ สี่แสนครับ หลักล้านไม่มีตัวลบก็เขียนสองล้านลงไปได้เลยนะครับ หน่วยเป็นคนนะครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถหาคำตอบได้แล้วว่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักเรียนหญิงระดับประถมศึกษาทั่วประเทศ สองล้านสี่แสนสองร้อยเจ็ดสิบสาม คนนั่นเองครับ นักเรียนลองไปฝึกฝนเรื่องการลบดูนะครับ จะได้ชำนาญในเรื่องของการลบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ